พี่ไม่รู้เลยว่า ความรักที่สมบูรณ์แบบหน้าตาเป็นอย่างไร ญาติญาติคาดหวังอะไรกับรักของเรา พี่ก็ไม่แน่ใจ แต่พี่รู้เพียงอย่างเดียว รักนี้คือใจของพี่ที่มอบให้เธอทั้งหมด พี่รู้ดีว่ารักของเราไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป มันค่อยๆแยกหัวใจของเราสองคนออกจากกันอย่างช้าๆ และบางทีมันอาจต้องจบลงตรงนี้ แต่เชื่อเถอะ พี่คงลืมรักเราไม่ลงแน่ และจะจดจำรักนี้ตลอดไปเนื้อทอง เพื่อนๆครับ เมื่อใดที่ความรักถูกวัดค่าด้วยเงินทอง ถูกตัดสินด้วยฐานะมากหรือน้อย รวยหรือจน ก็เหมือนเส้นแบ่งตรงกลางของใจสองดวงที่มาจากต่างชั้นชน ต่อให้รักนั้นจะงดงามและบริสุทธิ์แค่ไหน สุดท้าย มันก็อาจเหลือเพียงความทรงจำหวานๆในวันวานเท่านั้น และผลลัพธ์ของรักนี้คือความเจ็บปวดที่ทั้งสองต้องจดจำ ภาพรักอาจจะตามหลอกหลอน เหมือนเงาตามตัว ซึ่งอาจต้องใช้เวลาโดยไม่รู้เลยว่า จะตัดใจลืมรักนั้นได้เมื่อไหร่ ขอเป็นกำลังใจให้คนที่มีรัก สมหวังเถอะครับ อย่าลืมรับชมเรื่องราวความรักต่อไปนะครับ